เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำก๋วยจั๊บญวนเส้นเปียก หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกข้าวเปียกนะคะทำง่ายๆได้ที่บ้านเส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ค่ะส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าเวลาเราตวงแป้งก็ทำแบบนี้นะคะหนึ่งถ้วยตวงแล้วปาดให้เรียบแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำมาพักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะหนึ่งถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ เตรียมแป้งครบทั้งสามอย่างแล้วก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดก็มาผสมแป้งทั้งสามชนิดก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ แหวกตรงกลางไว้ใส่น้ำร้อนด้วยนะคะ พอน้ำเดือดจัดๆแล้วเราก็นำน้ำร้อนๆแบบนี้ค่ะ มาผสมในแป้งเลยนะคะ หนึ่งกระบวยก็จะได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร พอดีค่ะ คนให้เข้ากันระวังร้อนด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้จะใช้น้ำร้อนสี่กระบวยค่ะ คนจนไม่ให้เหลือผงแป้งแบบนี้นะคะ แป้งเขาเริ่มใสแล้วก็เริ่มสุกแล้วค่ะ แล้วก็คลี่ให้เขาระบายความร้อนนิดนึงนะคะ แล้วมาเตรียมแผ่นรองโรยแป้งมันสำปะหลังที่แผ่นรองค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดแผ่นรองนะคะ เพื่อจะได้นวดง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราผสมแป้งกับน้ำร้อนได้ที่เขาก็จะนวดง่ายนะคะ นวดไม่นานแป้งเขาก็เนียนแล้วค่ะ เพื่อต้องการให้แป้งเหนียวนุ่มนะคะ จะใช้เวลานวดประมาณสิบนาทีค่ะ แป้งก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะ ระหว่างที่เราคลึงแป้งหรือว่าหั่นแป้งนะคะ แป้งส่วนที่เหลือก็อย่าลืมนำผ้าขาวบางไปชุบน้ำ แล้วบีบให้หมาดๆมาปิดแป้งส่วนที่เหลือไว้ด้วยค่ะ แป้งเขาก็จะได้ไม่แห้งก่อนที่เราจะทำเสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็นำแป้งมารีดนะคะ ใช้มือเรากดให้แบนก่อนแบบนี้ค่ะ มืออีกข้างก็กดแป้งไว้เบาๆนะคะ เวลาเรารีดแป้งแป้งก็จะได้ไม่เคลื่อนก็จะง่ายต่อการรีดด้วยค่ะ สำหรับความหนาของแป้งก็ประมาณครึ่งเซนนะคะ หรือว่าจะหนากว่านี้ได้นิดหน่อยค่ะ พอเรารีดแป้งได้ที่แล้วก็นำแป้งนวลหรือว่าแป้งมันสำปะหลังมาโรยก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาพับเขาก็จะได้ไม่ติดกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะเตรียมเขียงไว้หั่นเส้นค่ะ ความกว้างก็ประมาณครึ่งเซนเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โรยแป้งอีกรอบนึงค่ะ ช่องว่างที่เราหั่นเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ คลุกให้แป้งติดกับตัวเส้นนิดนึงค่ะ เส้นดูนุ่มๆเหนียวๆเลยนะคะ หรือว่าจะคลี่เส้นออกไว้เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับเส้นเราก็สามารถเก็บใส่กล่องหรือว่าเก็บใส่ถุงพลาสติก แช่ในตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันเลยนะคะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ ก่อนที่เราจะนำเส้นเปียกลงไปต้มนะคะ เราก็ล้างแป้งที่เราเคลือบไว้ก่อนค่ะ น้ำเขาจะได้ไม่ขุ่นจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็นำเส้นเปียกลงไปต้มในน้ำเดือดเลยค่ะ ต้มก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ พอเส้นลอยขึ้นมาหรือว่าสุกแล้วก็ตักใส่น้ำซุปแบบนี้ค่ะ รีบๆราดน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเส้นเปียกเขาจะติดกันเป็นก้อนค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีต้มเส้นเปียกพร้อมกับน้ำซุปไปเลยก็ได้ค่ะ ข้อเสียก็จะทำให้เส้นอืดนะคะ ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ก๋วยจั๊บญวนเส้นเปียกหรือว่าข้าวเปียกทำเองด้วยมือของเราแล้วค่ะ รสชาติอร่อยเส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ